พามาดูรถไถครับตัวใหญ่เลย โอ้ซีรีส์ M ครับ M08 โอ้โหดเลยครับ ลุยโคลนเลยครับเอาใจสายโหด อยู่กับรถไถรถ Tractor ครับ คูโบต้า นี่คันใหญ่เลย100 กว่าแรงครับ ถ้ามีแต่โหดๆเลยเนี่ย สำหรับคนที่ชอบของใหญ่จัดไป โอ้โหดครับนี่ ดุดัน ของแท้เลย ไม่ผิดหวังครับคลิปนี้ มาดันแบบ ปืดสองปืดครับมาดูนี่ โอ้โหดูครับพืชเลย เดี๋ยวให้ดู คันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูเขากู้ครับ รถแบ็คโฮกู้รถดำติดลมนะแคทเทอร์พิล่าครับไปฝั่งนู้นแล้ว ตัวใหม่ล่าสุดครับแคทหนึ่งเห็นไหม ไม่ผิดหวังครับ โอ้ ไม่ทันครับแคท <laughs> มาช่วย10 ล้อติดลมครับเดี๋ยวเรามาดู โอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ โอ้มันครับสะใจเลยครับเนี่ย